สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง WDB Review Channel วันนี้นะคะพบกับคิมมิลี่เหมือนเดิมไม่ต้องแปลกใจนะคะ ว่าทำไมมาในลุคโหดๆ เราจะมารีวิวปืนกันค่ะสองกระบอกนี้เขาเรียกว่าปืนอัดแก๊สค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความต่างกันนะคะ ว่าสองกระบอกนี้ที่เอามารีวิววันนี้มีความต่างกันยังไงค่ะ เรามาเริ่มกันที่กระบอกแรกกันก่อนนะคะ อันนี้ค่ะคือกล่องที่เราได้มา ในกล่องนะคะ ก็จะมีคู่มือการใช้ บลาบลาบลาต่างๆ ในนี้ แล้วก็ตัวด้ามจับค่ะตรงท้ายด้ามเขาให้มาไว้สำรองเปลี่ยนในกรณีที่แบบแตกหัก อ่า เรามาดูความสวยงามของปืนก่อนนะคะ รูปร่างลักษณะ อ่าลองดูซูมเข้ามาใกล้ๆค่ะ ปืนนี้นะคะ เป็นปืนที่มาจากไต้หวันค่ะ เป็นปืนยี่ห้อ ICS ค่ะ บี แอล อี เอ็กซ์ เอฟ จี ขนาดความยาวนะคะ อยู่ที่ เจ็ดจุดสอง นิ้วค่ะ เดี๋ยวคิมมี่จะลองสไลด์ให้ดูก่อนนะคะ อ่ะ ทุกอย่างที่เราเห็นเป็นสีดำพวกนี้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเหล็กหมดเลยเป็นโลหะ ส่วนตรงนี้ค่ะ ตรงไกลตรงนี้เป็นพลาสติกนะคะ สีดำข้างบนตรงนี้เป็นเหล็กหมดเลย ส่วนด้ามจับหรือตรงอะไรพวกนี้ค่ะ เป็นพลาสติก เพื่อไม่ให้มันลื่นนะคะ ที่เขามีลายขรุขระเนี่ยค่ะ เวลาเราจับนี่ ดูอีกด้านหนึ่ง ส่วนตัวแมกกาซีนนะคะ สีดำแบบนี้เช่นเคยค่ะ เป็นโลหะค่ะ ก็จะมีความหนักของเขาอยู่เหมือนกัน ใส่ลูกกระสุนได้ทั้งหมดนะคะ ยี่สิบ นัดค่ะ แต่แนะนำว่าให้ใส่อยู่ประมาณ สิบแปด สิบเก้า นะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่อัดเกินไป อ่า ตัวด้านท้ายนะคะ ตรงนี้จะเป็นรูสำหรับอัดแก๊สค่ะ เพราะมันเป็นปืนอัดแก๊สเนาะ ส่วนตรงนี้นะคะ เขาให้อัดแก๊สเข้าไปตรงด้านท้าย โอเค ปืนนี้นะคะ ความเร็วของเขาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า เดี๋ยวเราจะ ประกอบเข้าไปนะคะ อันนี้ไม่มีลูกกระสุน มันก็จะเป็นแบบนี้ ไม่มีนะคะ เราสามารถดูลูกกระสุนได้จากรูตรงนี้ หนักหน่อยนะคะ ประมาณ หกถึงเจ็ด กรัม อ่ะ เรามาต่อกันที่กระบอกที่สองค่ะ และในส่วนของปืนกระบอกที่สองนะคะ เข้ามาดูใกล้ๆเลยค่ะ ปืนนี้มีความภาคภูมิใจเป็นพิเศษ เพราะว่าในตัวของคิมิลี่เองนะคะ ชอบดูเรื่องภาพยนตร์ จอห์นวิก สาม อันนี้ได้รับลิขสิทธิ์ แล้วก็แรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ เป็นปืนไต้หวันเหมือนกันค่ะ ปืนนี้นะคะ สีดำเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ลำกล้องนี้จะเป็นสี rose gold อันนี้นะคะเป็นโลหะเหมือนกัน แต่ส่วนด้ามจับตรงข้างล่างนี้ค่ะ จะเป็นพลาสติก ตรงนี้ก็จะมีผิวขรุขระนิดนึง เหมือนกระบอกแรกอะค่ะ ที่ว่าไม่ให้มันลื่น จับแล้วมันกันลื่น ลองดู เดี๋ยวคิมิลี่สไลด์ดูแบบนี้ น้ำหนักนะคะ ปืนนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งกิโลกรัมค่ะ กิโลกรัมกับอีกขีดนึง เดี๋ยวดูอีกฝั่งนึงนะคะ ตรงนี้ให้เรากดเข้าไป ฝั่งนี้จะทะลุออกมา เพื่อให้แมกกาซีนมันหลุดออกนะคะ ตรงตรงไกตรงนี้ค่ะ เหมือนเดิมตรงนี้เป็นพลาสติก น้ำหนักจะหนักกว่าปืนกระบอกแรกนิดนึง ตัวของแมกกาซีนนะคะ อันนี้ก็บรรจุกระสุนได้ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด นัด เป็นเหล็กนะคะ เป็นโลหะ ค่อนข้างหนักเลยทีเดียว ด้ามท้ายตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นรูอัดแก๊สเข้าไปเหมือนกันค่ะ พอเห็นชัดไหมเอ่ย สปริงนี้ไม่ไม่ค่อยแข็งมากนะคะ มีความยืดหยุ่นอยู่ ความยาวของปืนนะคะ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบมิลลิเมตรค่ะ ความแรงนะคะ สามร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ อันนี้หาซื้อได้ที่ไทยได้เลยนะคะ เดี๋ยวคิมเบอรี่จะประกอบด้ามท้ายนี้ดู ตรงนี้ค่ะ ตรงแมกกาซีนเนี่ย มันจะไม่มิดด้ามนะคะ มันจะไม่มิด มิดด้ามปืน มันจะไม่มิด เห็นไหมคะ มันจะนูนออกมาหน่อย พอประกอบเข้าไปแล้ว หนึ่งกิโลก็หนักอยู่ ใช้ได้อยู่เหมือนกัน สำหรับใครที่อยากจะทราบราคา รู้ว่าทุกคนรอคอยคำถามนี้อยู่นะคะ ปืนกระบอกนี้ค่ะ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ส่วนกระบอกนี้ หกพันสามร้อย ราคาค่อนข้างสูงนิดนึง เนื่องจากว่ามันมีลิขสิทธิ์ด้วย แล้วก็ขนาดนะคะ ถามว่าจับกระทัดรัดไหมกระทัดรัดมือนะคะ แต่ตัวเนี้ยน้ำหนักจะเบาค่อนข้างที่จะพอดีสำหรับผู้หญิง หลังจากนะคะ เมื่อวานที่เรามีการแนะนำตัวกระบอกปืนไปแล้วในกระบอกที่หนึ่งและกระบอกที่สองรุ่นตัวนี้นะคะ จอห์นวิก วันนี้ค่ะ คิมเบอรี่จะมาต่อกันที่การทดลองยิงค่ะของปืนกระบอกนี้ก่อนกระบอกแรก จะเริ่มใส่แมกกาซีนก่อนเลยค่ะ ปืนนี้นะคะ safety ไม่มีอะไรมาก พร้อมยิงได้เลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มยิงกระสุนนัดแรกค่ะ ไปที่แตงโมระยะทางนะคะ ประมาณ ห้าถึงหก เมตร เอานะคะ มันไม่โดน มันมีความดีดหน่อยๆ เข้าแล้วค่ะ หมดค่ะ กระสุนปืน หมดจริงๆ เติมลูกกระสุนในแมกกาซีนเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปคิมเบอรี่จะไล่ยิงตัวเป้าที่เราเอามาตั้งไว้นะคะ สไลด์ไปก่อน นั่น หมดแม็กค่ะ หมดแม็กจริงๆ ไปดูผลงานกันนะคะ จากปืนจอห์นวิก อ่ะดูที่ลูกแตงโมก่อน เหมือนว่ากระสุนมันจะฝังเข้าไปข้างในหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะฝังนะคะ เพราะว่าดูจากความกลมของรู น่าจะฝังเข้าไปลึกอยู่ละ ลึกอยู่ใช้ได้น่าจะถึงเนื้อสีแดง อันนี้ส่วนลูกโป่งนะคะ แตกรั่ว อันนี้ที่เป็นลมก็แตกป้อง เนี่ยซากลูกกระสุน กระป๋องทั้งหมดมีสามกระป๋อง กระป๋องแรกไม่โดนค่ะ กระป๋องที่สอง อันนี้น่าจะโดน อู้ตรงนี้มีรอยแตก ของน้ำอยู่ เห็นไหมคะ น่าจะโดนแค่กระป๋องนี้กระป๋องเดียว อ่ะกระป๋องที่สามด้วยค่ะ ตรงนี้ เป็นรูเลย นี่สองรู ฝั่งนี้อีก แล้วเรามาต่อกันที่กระบอกที่สองนะคะ กระบอกนี้กระบอกเล็ก <coughs> ใส่แมกกาซีนเข้าไปก่อน รุ่นนี้นะคะ safety เขาจะมีอยู่สองระบบค่ะ ก็คือตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเลื่อนตรงนี้นะคะ มันปรับได้ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ที่มันเป็นสีแดงนี่ก็คือมันล็อกอยู่ไกตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวนะ ปิดก่อน อ่ะถ้าเราเลื่อนมาปิดตรงนี้ ไกตรงนี้ค่ะ มันจะถูกล็อกไว้ อ่ะเราดันคืนกลับมา ให้มันมีจุดสีแดง ถ้าจุดสีแดงโผล่มาแบบนี้ค่ะ แสดงว่ามันพร้อมยิงแล้ว safety ตรงนี้เราปลดล็อกแล้วนะคะ เราจะ สไลด์แล้วนะคะ อ่ะ แตงโมก่อนเลยลูกแรก ลูกโป่ง มันหมดซะก่อน เดี๋ยวเติมลูกกระสุนเพิ่มก่อนค่ะ เห็นไหมว่ามันโดนลูกโป่งแต่ว่ามันมันสะท้อนกลับมา อีกทีนั่นแตกว้าวสวยงามค่ะ หมดอีกแล้ว อันนี้มันใส่ลูกกระสุนได้น้อย อีกทีค่ะ หมด มาค่ะ เรามาดูผลงานกันของปืนกระบอกนี้ ปืนกระบอกนี้นะคะ ความแรงของเขาจะน้อยกว่าปืนจอห์นวิกเนาะเราจะเห็นได้เลยว่าเวลามันยิงเข้าไปมันลูกกระสุนมันฝังก็จริงค่ะ แต่ถ้าเป็นปืนจอห์นวิกเนาะอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ตั้งแต่แรกก็คือว่าลูกกระสุนมันจะฝังเข้าไปข้างในอย่างนี้ แต่นี่คือ ลูกกระสุนเห็นชัดๆเลยค่ะว่าติดอยู่ตรงบริเวณขอบผิว ส่วนลูกโป่งแตกเหมือนกันแต่จะเห็นได้ว่าลูกสีส้มอ่ะมันจะมีการที่แบบ ที่มันใส่น้ำมันจะเด้งสะท้อนกลับมาบ้างค่ะเพราะบางลูกมันก็ไม่เข้าเลยไม่เหมือนปืนกระบอกแรก แล้วอันนี้มันก็เข้าเหมือนกัน แต่แตกแบบ เนี่ยค่ะ นิดๆอันนี้ก็เหมือนจะเข้านะคะ เห็นไหมคะแต่มันไม่เข้า ส่วนอันนี้ไม่โดนค่ะ เอาละค่ะ เราจะมาทดลองมุมมองของบุคคลที่หนึ่งโดยการที่เราแบบจะจับภาพจากมุมลำกล้องของปืนนะคะ เรามาดูระยะความไกลของเขาค่ะ พร้อมแล้วนะยิงละ อันนี้นะคะกระบอกที่สองระยะทางเท่าเดิม เท่ากันกับกระบอกแรกนะคะ ประมาณสิบเมตรถึงสิบสองเมตร จะเริ่มแล้วนะคะ สิ้นสุดการทดลองปืนแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะคิมเบอรี่จะมาเล่าความรู้สึกให้ฟังว่าหลังจากที่ได้ทดลองปืนสองกระบอกนี้แล้วคิมเบอรี่ประทับใจปืนไหนมากที่สุดคิมเบอรี่ชอบปืนนี้ค่ะ ปืนจอห์นวิกเพราะว่าความแรงของเขามันจะแรงกว่าปืนกระบอกนี้อย่างที่แจ้งไปเวลาเรายิงเข้าเป้าใช่ไหมคะค่ะความแรงอันนี้จะยิงได้แม่นกว่า ถึงแม้ว่าราคาเขาจะสูงกว่า แต่เวลายิงอะค่ะมันจะกระชับแล้วก็ถนัดมือมากกว่า มีความรู้สึกว่าอย่างนั้นนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ไม่มีแม็กค่ะ